ขายอะไรอ่ะ
ดอกคาร์เนชั่นสีชมพูสวยมากเลยนะ ไม่เอาสักหน่อยเหรอ <laughs> พี่ไม่รักแฟนพี่เหรอ เอาไปเลยสองดอกไหมสองดอกสามสิบ รับดอกไม้สักดอกไปเป็น prop ไหม เอ้าตายแล้ว มานี่แล้ว มานี่แล้ว
ดอกไม้สวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยครับ
เออ ขายดอกไม้พี่อุดหนุนช่วยน้องหน่อยสองดอกเนี้ย
อันนี้จริงเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงนี่โอ้โห
ไอ้เหี้ย
วันนี้ไม่มีเงินสักบาทแต่จะหารายได้จากช่องทางไหนไปดูนะครับเราคิดว่าเทคนี้เราน่าจะได้ขายดอกไม้แล้วผมอยากได้ดอกไม้ดอกนี้แหละ
คาร์เนชั่น
ใช่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาทประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบจริงเหรอผมติดไว้ก่อนได้ไหมผมไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
เออเอาไปเหอะ
เอาตัวนี้ก็ได้วะ
ขอยืมไปหน่อยนะครับ
ยืมไปหน่อยแล้วกันขายดอกไม้อันนี้ได้ไหมจากที่ไม่มีตังค์แต่ก็สามารถติดหนี้ไปได้ร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเลยจะหาเงินจากไหนไปจ่ายให้แกไปดูกันเลยครับดอกคาร์เนชั่นสีชมพูสวยมากเลยนะ ไม่เอาสักหน่อยเหรอ <laughs> พี่ไม่รักแฟนพี่เหรอพี่ซื้อสักสองดอกก็ยังดีนะสแกนได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาไม่เอาเลยเหรอนึกว่าเจอคู่รักซะแล้วไปไหนกันเหรอครับพี่
จะกลับ
พี่ซื้อดอกไม้ให้แฟนพี่ไหมสวยๆเอ้ยเนี่ยสวยเหมือนแฟนพี่เลยเห็นไหมเอาไปเลยสองดอกไหมสองดอกสามสิบ
ลองดอก
เออสองดอกนี้ไงต้องต้องถือคู่กันอ่าสองดอกสามสิบบาทโอเคไหมไปซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่พี่ไปได้เลยฮะพี่พี่ไปได้เลยเชิญไปได้เลยครับพี่
ไปแล้วนะ
พี่คบกันนานหรือยังฮะจะให้ผมเดาไหมให้ผมเดาไหม
เดาเดาเดา
ประมาณแปดปีแล้วถูกไหม
ถูกครับ
เฮ้ยแปดปีแล้ว
เก้าปี
ท่านแน่แล้วพี่ดูแล้วแสดงว่าแบบรักคู่รักเขาเคยชินไงอ่าเคยชินแล้วก็เดาถูกด้วย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เอามาสี่ดอกก็ได้ครับ
เอามาเอ้ยสี่ดอกโอเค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  สี่ดอกหนึ่งท่านได้แล้วหกสิบบาทสี่ดอกโอเคครับขอบคุณมากครับพี่บ๊ายบายบ๊ายบาย รับดอกไม้สักดอกไปเป็น prop ไหมปกติดอกละยี่สิบขายสิบห้าบาทน้องเหมาดอกไม้มาเลยดอกสิบห้าบาทคิดว่าสนใจไหมเฮ้ยนี่นี่เห็นไหมน้องเขาได้อีกแล้วได้อีกหนึ่งดอกแล้วนะตกใจไหมเนี่ยพี่เข้ามาชาร์จตกใจไหมตกใจไหมเมื่อกี้นิดนึงฝาก warp ไอจีหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเปิด warp ให้มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
เอ้ยมีแล้วไอจีชื่อ
เชติดา
เชติดา เชติดาโอเคฮะชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อมด
ชื่อมดวันนี้พี่มาขายดอกไม้เอาสักดอกไหม ดอกละสิบห้าบาทเอาดอกหนึ่งนะเอาสองดอกเลยไหมได้แล้วสองดอกฝาก warp หน่อยชื่ออะไรนะไอจี
เออ
น้องมดสถานภาพยังโสดปกติมีคนมาเรียกขายอะไรในร้านพี่ไหม
เออมีบ้างครับ
มีบ้างเหรอแล้วผมเนี่ยเป็นคนประเภทแปลกๆไหมมาเรียกขายในร้านพี่เนี่ย
ใช่ครับ ขายอะไรอ่ะ
ขายดอกไม้พี่อุดหนุนช่วยน้องหน่อยสองดอกเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เอาอย่างนี้เลยสามสิบบาทพี่ใช่
เฮ้ยมีสแกนวะ อันนี้จริงเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงนี่โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเช็คตังค์ก่อนแป๊บนึงเฮ้ยเข้าแล้วนะสามสิบบาท
โอเค
ตัวนี้สามสิบบาทขอบคุณครับพี่ชาย
ครับผม
ทั้งมาขอน้ำกินทั้งมาขายดอกไม้ไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะชื่ออะไรฮะ ชื่อเฟิร์นเหรอฮะพี่ขายดอกไม้ดอกละสิบห้า
ถ้าซื้อตอนนี้สองดอกเหลือ
สองดอกเหลือสามสิบบาท เฮ้ยนี่ไงน้องเขาเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาสองดอกเลยนะคนละดอกหารกันแล้วดอกพอดี สามสิบบาทนี่สามสิบบาทเจอผู้หญิงที่น่ารักอย่างนี้ ไม่จีบตอนนี้ไม่รู้จะจีบตอนไหนนะขอมอบให้คุณเฟิร์นนะครับ ทั้งทั้งที่เขาก็ซื้อนะก็ต้องมอบให้ <laughs> โอเคฮะ ฝากว่าไอจีได้ไหม เอาดอกไม้เอาดอกไม้ด้วย ขอบคุณนะครับ ซื้อดอกไม้ช่วยหน่อยได้ไหมดอกละสิบห้าบาทนึกว่ามาให้เหรอ <laughs> นึกว่าไม่เมื่อกี้นึกว่ามาให้ใช่ไหมได้นะโอเคนี่ไงได้ ได้อีกสามสิบบาทแล้วโอเคสองดอก คนละดอกพอดีใช่ไหม เอาไว้ถ่ายรูปนะฮะปึ๊บได้อีกแล้วสามสิบบาทพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อจูน
พี่จูน
สกาย
พี่สกายสถานภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โสด
โสดครับ พี่จูนโสดครับ สถานภาพโสดนะครับพี่จูน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ซื้อดอกไม้ช่วยหน่อยได้ไหมฮะ สนใจเอาไปให้สาวๆตรงนู้นไหมสิบห้าบาทแล้วผมมีภารกิจให้ เดินเอาไปให้เขาใครก็ได้สักคนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่ดอกสี่ดอกรวมกันเป็นหกสิบบาท
ไม่มีเงินสดอ่ะ อันนี้มัดมือชกขาย
เออนี่แหละตอนนี้จ่ายตังค์ก่อนหกสิบบาท
บังคับจ่ายตังค์ก่อนด้วย
ใช่จ่ายก่อนฮะเจนฮะ
ได้ได้ได้
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับผม
พี่เจมส์ครับ
เจมส์เจเรมี่เจเรมี่
เจมี่ตอนนี้สถานภาพเป็นไงบ้างครับ
ตกงานครับ
โอ้ยตกงานหมายถึงสถานะคู่ครองโสดสมรสหรือว่าหย่าร้าง
อ๋อ โสดครับผม
ไม่
โสดครับผมแต่ว่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ครับ ปวดหลังพอดีครับ
คือคืออะไรนะอะไรอะไรนะอะไรนะเป็นไรฮะหลังเป็นไรนะฮะอ๋อ โอเคโอเคมากันแค่สี่คนเหรอ
ค่ะ
มาแค่สี่คน
หนู ผมขออนุญาตนะครับให้ดอกไม้หน่อย
ขออนุญาต เออชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อแยมค่ะ
ชื่อแยมโอ้ยตายแล้วต่อไปน่าจะขนมปัง
แยมอันนี้ครับ
น้องมานี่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 เฮ้ยพี่พี่พี่เจมใจกล้าว่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะ
ใจกล้ามาเออขออนุญาตนะฮะ
เพราะว่าดอกไม้สวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยครับ
เออดอกไม้สวยๆก็ต้องสู้คู่คนสวยเฮ้ยไหนปวดหลังไหมปวดหลังปวดหลังปวดหลัง
โอ๊ยแต่ว่านี่ครับ
ปวดหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะจัดไป
โอ๊ย ผมเล่นครับผม ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มาพายอ่ะขอบคุณขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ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 
ดอกละสิบห้าบาทสองดอกสามสิบบาทเป็นแฟนกันไหมเนี่ย เป็นแฟนเอาเหรอเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนให้กันได้ไหมคิดว่า ให้กันได้แหละรับดีไหมสองดอกสามสิบบาท
มีตังค์ไหม
สแกนจ่ายได้เอ้ยได้ตังค์แล้วนะสามสิบบาทได้ตังค์แล้วโอเคขอบคุณครับ ไปแล้วนะ ไป <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน้องชื่ออะไรครับกลัวไหมอ่ะ <laughs> กลัวไหม มานี่แล้วมานี่แล้ว เอ้าตายแล้วปกติดอกไม้ตัวนี้ผมผมจะขายแต่ว่าขอขอมอบขอมอบให้น้องดีกว่า พี่ให้ดอกไม้ค่ะขอบคุณนะ โอเค เมื่อกี้เลยขายมา ยี่สิบ ดอกก็ครบแล้ว เหลือดอกสุดท้ายก็เลยเอามาให้น้องเขาดีกว่า ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นกับการขายดอกไม้ ยี่สิบ ดอกครั้งนี้ ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โดยที่ยังไม่ได้จ่ายเจ้าของร้านเลย อันนี้เราหักต้นทุนไปก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เงินที่เรามีก็อยู่ประมาณ หกสิบ เก้าสิบ บวกอีก เก้าสิบ หกสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอเค วันนี้ได้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกินข้าวแล้ว ขอบคุณสำหรับดอกไม้วันนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกัน